เป็นอีกหนึ่งข่าวที่สร้างความฮือฮาอย่างมาก เมื่อคุณวินิจ เลิศรัตนชัย บอสใหญ่บริษัทเฟสแอร์เฟสติวัลเตรียมจัดไฟต์หยุดโลกระหว่างซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจแฟนหมัดมวยชาวไทยอย่าง บัวขาวบัญชาเมฆ โคจรมาพบกับตำนานแชมป์มวยโลกชาวฟิลิปปินส์อย่างแมนนี่ปาเกียว ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fung Comment เรามีความคิดเห็นของหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ได้รับฟังกัน และก่อนรับฟังช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านจากใจ บัวขาวบัญชาเมฆ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในวงการต่อสู้ระดับสากล โดยเฉพาะในทวีปยุโรปและในประเทศญี่ปุ่น โดยบัวขาวสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม เคยได้แชมป์ เค วัน World Max สองพันสี่ และ สองพันหก และแชมป์มวยไทยอีกหลายรายการ สถิติการชก ชนะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบสาม เสมอ สิบสอง ครั้ง และแมนนี่ปาเกียว คู่ชกเจ้าของฉายา The Pac-Man เป็นชาวฟิลิปปินส์อายุ สี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป็นนักมวยสากลอาชีพที่ได้แชมป์โลก แปด รุ่น คนแรกของโลก แมนนี่ปาเกียว เป็นนักมวยระดับโลก และเป็นนักมวยชาวเอเชียรายแรกที่ได้ครองแชมป์โลกถึง แปด รุ่น นับเป็นแชมป์โลกชาวเอเชียคนแรกที่ทำได้ และได้รับการจัดอันดับเป็นนักมวยที่ดีที่สุดในโลก เมื่อวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ ปัจจุบัน แมนนี่ปาเกียวมีสถิติการชก ชนะ หกสิบสอง แพ้ เจ็ด เสมอ สอง โดยเป็นการชนะน็อกถึง สามสิบเก้า ครั้ง โดยบัวขาวบัญชาเมฆกล่าวว่า จะสวมรองเท้าชกมวยสากลเป็นครั้งแรก ยืนยันว่าไม่หวั่นปาเกียวแน่นอน และยืนยันชกจริงไม่ใช่ชกโชว์ โดยจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ไอคอนสยาม เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์ว่าคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง กับข่าวการชกมวยของแมนนี่ปาเกียว นักมวยสากลฮีโร่ชาวฟิลิปปินส์ กับบัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยไทยขวัญใจชาวไทย โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า จนถึงตอนนี้ก็ยังมั่นใจ ไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะปาเกียวได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันเป็นการแข่งขันที่ดีและน่าสนุก แม้ว่าแพ็คแมนจะแก่แล้ว แต่ก็ยังน่าตื่นเต้นมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แพ็คแมนเก่งกว่าบัวขาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อย่างน้อยแพ็คแมนก็มีคู่ต่อสู้ที่เป็นนักสู้ตัวจริง ขอให้เป็นคู่ชกที่ดี ขอให้โชคดีนะ ขอให้แพ็คแมนได้ชูธงปีนอยบนเวที ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แค่มวยไทย ปาเกียวเอาชนะได้อยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บัวขาวแข็งแกร่งมาก เขาน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มวยสากลต่างกับมวยไทย นวมมวยสากลจะใหญ่และหนักกว่ามวยไทย ความเร็วของหมัดและน้ำหนักจะมากกว่ามวยไทย ปาเกียวยังมีความเร็วและความแข็งแกร่ง แพ็คแมนชนะแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทั้งคู่เป็น fighter match ที่เลือกกันมาอย่างดี ไม่ควรพลาดในการรับชม บัวขาวเก่งในการออกหมัด แถมยังฉลาด และยังปรับตัวได้ดีในการต่อสู้ ตอนนี้ฉันติดตามเขาอยู่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นักมวยไทยสู้ปาเกียวไม่ได้ แมนนี่จะชนะการต่อสู้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันหวังว่ากติกามวยในครั้งนี้จะทำให้มีการต่อสู้ที่ดี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันเป็นแค่การชกมวยนัดพิเศษเท่านั้น ห้ามเตะ เราไม่ต้องเป็นห่วงปาเกียวเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กติกาแบบมวยสากลทำให้แมนนี่หาเงินได้ง่ายๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พูดจริงๆ แมนนี่คงเอาชนะบัวขาวไม่ได้ ถ้าชกในกติกาการชกของพวกเขา คงหมายถึงให้ปาเกียวชกในกติกามวยไทยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ตราบใดที่ไม่มีการเตะ แมนนี่ชนะได้ แต่มันคงจะอันตรายมากเมื่อนักมวยไทยเตะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันเป็นเกมที่อันตราย ถ้าการต่อสู้เป็นแบบคิกบ็อกซิ่ง แพ็กแมนคงได้หลับจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมื่อแมนนี่ออกหมัดที่มีอันตราย เขาอาจจะโกรธจนลืมเรื่องชกมวย บางทีเขาอาจจะเตะสวนทันที แมนนี่ต้องถูกน็อกแน่ๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าไม่มีการเตะ แพ็กแมนชนะแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรากำลังพูดถึงมวยสากล ไม่ใช่มวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง นั่นเป็นเรื่องง่ายสำหรับแมนนี่ถ้าเป็นมวยสากล ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันจะอันตรายมากถ้ามีการเตะเข้ามาเกี่ยวข้อง แมนนี่เป็นนักมวยสากล ไม่ใช่นักมวยไทย หากคุณเคยชกมวยไทยมาก่อน พวกคุณจะเข้าใจ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แมนนี่สามารถทำได้เสมอ ตราบใดที่เงินไม่มีปัญหา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันอยากดูรถถังกับปาเกียวมากกว่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คงจะไม่มีใครแข็งแกร่งกว่ามาการิโต้และทูแมนที่แพ็กแมนเคยชกด้วย ถ้าเป็นมวยสากลผมไม่สงสัยเลยว่าแมนนี่จะชนะอย่างง่ายดาย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บางทีถ้าแพ็กแมนแพ้ เขาอาจจะกลับไปเป็นนักมวยอาชีพ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าพูดกันแค่เรื่องมวยไทย แมนนี่ก็แค่ลูกเจี๊ยบ แมนนี่ยังไม่แข็งแกร่งมาก ส่วนบัวขาวคือตำนาน ยกเว้นถ้าจะชกกันแบบมวยสากล บัวขาวไม่สามารถเตะได้ และคงเอาชนะแมนนี่ไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าชกแบบมวยไทย เท้าของบัวขาวจะบินไปทั่ว และทำให้ปาเกียวถูกน็อก เหมือนนักมวย สาม เค แบตเตอรี่ ที่ปาเกียวเคยชกด้วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แมนนี่ปาเกียวเคยแพ้น็อกเม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่ เสียแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวท โดยถูกเม็ดเงินชนะน็อกในยกที่ สาม ถือเป็นนักชกไทยคนเดียวที่เคยเอาชนะปาเกียวได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มวยสากลกับมวยไทยมันต่างกันมาก นักมวยไทยก็ชนะน็อกได้ ถ้าใช้กติกามวยไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บัวขาวคงหมดแรง หลังจากหมดยกที่ห้า ถ้าเป็นการชกมวยสากลก็คงวิ่งไม่ออก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นายทุนใหญ่จัดการชกเลียนแบบเมเวเทอร์ ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับเงิน ต่อสู้ไปก็ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เดาง่ายๆเลย ถ้าชกมวยสากล แมนนี่ชนะ ถ้าชกแบบมวยไทย ปาเกียวแพ้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือความผิดพลาด คิกบ็อกซิ่งแตกต่างจากมวยสากล ดูเมเวเทอร์กับแม็กเกเกอร์ที่เป็นนักสู้ ยู เอฟ ซี สิ คอนเนอร์แม็กเกเกอร์ นักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ เคยขึ้นชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ เจ้าของฉายาเดอะมันนี่ ซึ่งชก ห้าสิบ ชนะ ห้าสิบ ไม่เคยแพ้ใคร ซึ่งผลการชกก็คือฟลอยด์เอาชนะ ที เค โอ แม็กเกเกอร์ไปอย่างขาดลอยในยกที่สิบ ซึ่งหลายๆคนคาดว่าบัวขาวอาจจะไม่ต่างจากแม็กเกเกอร์ที่ไม่ชำนาญในการชกมวยสากล ทำให้บัวขาวมีโอกาสชนะปาเกียวยาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เป็นวิธีหาเงินที่ง่ายสำหรับปาเกียว อาจจะใช้เวลาแค่สองวิเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าบัวขาวเตะไม่ได้ แมนนี่จะฆ่าเขา ในการแข่งขันชกมวย บัวขาวช้าและ footwork ไม่ดี ปาเกียวเคยเอาชนะมาการิโต้ได้ มันจึงง่ายมากสำหรับเขาที่จะเอาชนะบัวขาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือรูปแบบการต่อสู้ที่ปาเกียวถนัด บัวขาวจะต้องถูกน็อก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันไม่ดีเลย ถ้าแมนนี่จะไปชกมวยไทย แมนนี่คงเอาชนะมวยไทยไม่ได้แน่นอน เพราะเขาเตะหนักมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าชกกันแบบมวยสากล แมนนี่ชนะน็อกแน่ๆ ถ้าชกกันแบบมวยไทยหรือ เอ็ม เอ็ม เอ แมนนี่อาจจะแพ้ เพราะวิธีการต่อสู้มันต่างกันมาก เหมือนกับบาสกับฟุตบอลที่มีบอลทั้งคู่ แต่มันก็เทียบกันไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การต่อสู้ต้องใช้สมอง ถ้าจะแพ้ปาเกียวคงไม่ไปชกให้โง่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ควรหานักชกที่มีคุณภาพในครั้งหน้า อันดับของปาเกียวจะได้สูงขึ้น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คนไทยคนนั้นจะถูกน็อกเหมือนกับคนเกาหลีไฟล่าสุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าแพ็กแมนจะชกและเอาชนะจริงๆ ควรมีสองไฟต์ นัดแรกชกมวยสากล และนัดต่อไปชก เอ็ม เอ็ม เอ อีกครั้งเพื่อความยุติธรรม เอ้า ไม่ให้ชกมวยไทยล่ะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เป็นการแข่งที่ไร้ประโยชน์ ไฟต์ของปาเกียวเหมือนติดเชื้อเมเวเทอร์ เขาชกเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าแค่นั้น การเชิญให้นักมวยดังๆมาชก ค่าตัวจะแพงมากๆ โดยนักมวยดังนิยมแข่งในกติกาที่ตัวเองถนัด ทำให้ตัวเองมีโอกาสชนะสูงขึ้น และรับเงินในการจ้างได้เรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าพวกเขาจะปฏิบัติตามกฎมวยสากล แต่มันก็น่ากลัว บางทีในช่วงกลางของการต่อสู้ ถ้าแมนนี่ต่อยโดนเขา เขาอาจโดนสวนกลับด้วยการเตะหัว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กติกาน่าจะเป็นมวยสากล มาดูกันดีกว่าว่าแมนนี่จะเก่งขนาดไหน ในนัดนี้จะเจอนักมวยที่มีคุณภาพอีกคน แต่ถ้าแมนนี่แพ้ มันก็ไม่มีอะไรเสียหาย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ผมเคยคิดว่าทั้งสองคนนี้อาจจะชกกัน และตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ผมตื่นเต้นที่จะดู เป็นครั้งแรกที่บัวขาวจะขึ้นชกกับนักมวยสากลระดับแชมป์โลก บอกเลยว่าไฟต์นี้ต้องเป็นไฟต์ที่ดี แต่ปาเกียวก็มีโอกาสชนะสูงกว่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กังวลเรื่องชกมวย ฉันกังวลว่าพวกเขากำลังจะชกมวยไทย ปาเกียวเป็นนักมวยสากลอาชีพที่อยู่ในระดับสุดยอด เขาเอาชนะมาได้มากมาย ถ้าชกมวยสากลยังไงเขาก็ชนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องกังวล พวกเขาอายุเท่าๆกัน แต่สงสารคู่ต่อสู้ของปาเกียวมากกว่า ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันเคยดูการต่อสู้ของบัวขาวบ่อยๆ เขาไม่ค่อยเคลื่อนที่ ดังนั้นเขาจึงโดนนักมวยหลายคนต่อยได้บ่อยๆ แต่เพราะกรามและร่างกายของเขาแข็งแกร่งมาก เขาจึงไม่แพ้ใคร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แพ็กแมนไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว เขาควรลงทุนในสุขภาพของเขาก็พอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมเชื่อใจแมนนี่ปาเกียว บัวขาวจะไม่สามารถทำให้แมนนี่ล้ม หรือทำให้ถูกน็อกได้ มีแต่ฮวนมานูเอลมาเกวสเท่านั้นที่ทำได้ และผมเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดกับแมนนี่อีก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ความแข็งแกร่งของนักมวยนั้นต่างกัน แต่ฉันเชื่อว่าแพ็กแมนจะเอาชนะได้อย่างง่ายดาย ขนาดมาการิโต้ตัวใหญ่มากๆ ก็ยังแพ้แพ็กแมน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ความแรงและความเร็วของหมัดบัวขาวนั้นแตกต่างกับปาเกียว แม้ว่าร่างกายเขาจะแข็งแกร่ง แต่มันก็เบากว่าเยอะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันกลัวว่าเขาอาจจะเตะทันที เมื่อเขารู้ว่ากำลังจะแพ้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มวยสากลแตกต่างจากมวยไทย สัญชาตญาณการชกของนักมวยสากลนั้นเฉียบคมกว่ารูปแบบการต่อสู้ใดๆ และไม่เคยเป็นรองใคร ถ้าชกแบบมวยไทย บัวขาวมีโอกาสสูง แต่ถ้าสู้แบบมวยสากล สู้แพ็กแมนไม่ได้ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า ผมดูบัวขาวมาเยอะพอๆกับดูแมนนี่ คนที่พูดว่าการต่อสู้นี้ยากสำหรับแมนนี่ไม่มีเหตุผลเลย ถ้าเป็นมวยสากลในตอนนี้บัวขาวโอกาสแพ้เยอะมาก บัวขาวมักจะแพ้ทางนักมวยไทย หรือนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ออกหมัดเก่ง บัวขาว footwork ไม่ดี และอายุมากแล้ว แม้ว่าเขากับแมนนี่จะอายุไล่เลี่ยกัน บัวขาวเป็นนักสู้ที่เก่งในการชกมวยไทย แมนนี่คงแพ้ขาดลอยให้กับบัวขาวถ้าชกมวยไทย แต่ถ้าให้บัวขาวชกมวยสากล ก็เหมือนเอาปลาขึ้นจากน้ำแล้วให้เดินบนถนน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ แฟนๆชาวไทยคิดอย่างไรกันบ้างต่อข่าวชกมวยของบัวขาวกับแมนนี่ปาเกียว คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โดยศึกมวยไฟท์ถล่มโลก The Match สาม ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆดวลหมัดกับแมนนี่ปาเกียว จะมีการจัดสังเวียนขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือในต้นปีหน้าที่ประเทศไทย สำหรับแฟนมวยและแฟนๆกีฬา เราคงลุ้นให้ไฟท์นี้เกิดขึ้นได้จริง ไม่มีอะไรติดขัด และเชียร์บัวขาวให้เอาชนะปาเกียวให้ได้ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ